สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วค่ะคุณแม่จ๋านะคะ ที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะ เราเดินทางมาถึงที่ อี พี สองร้อยห้าสิบห้า แล้วนะแม่นะงานผ้าไหมอิตาลีสาวอวบนะคะ อก ห้าสิบ นิ้วค่ะ ความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ราคาน่ารักมากๆเลยแม่จ๋านะคะ สองร้อยสิบเก้า บาท ทั้งตัวจะเป็นงานเลเซอร์ลายทั้งหมด ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะคุณแม่จ๋าสำหรับงานรุ่นนี้ใส่แล้วคุมสะโพกดีไซน์สวยงานเก๋กันเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะแม่นะสำหรับงานตัวนี้ผ้าใส่สบายมากเก็บความเย็นได้ดี ระบายอากาศได้ดีค่ะแม่ เนื้อผ้าแบบแทบจะไม่ต้องรีดกันเลยทีเดียวนะคะ แม่จ๋าสำหรับงานผ้าไหมอิตาลีของร้านนี้ อี พี สองร้อยห้าสิบห้า ตัวละ สองร้อยสิบเก้า บาทนะแม่นะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยค่ะสีแรกนะคะแม่จ๋าตัวนี้สีดำสีดำเป็นสีที่คลาสสิกสีที่ basic อยู่แล้วค่ะแม่จ๋านะคะ ถ้าแม่แม่ชอบสีดำหรือว่าชื่นชอบการใส่สีนี้เพราะว่าช่วยพรางหุ่นได้ดี ใส่แล้วสวยแน่นอนค่ะทรงคอกลมปาดนะคะ แม่จ๋าใส่แล้วคอไม่ตันนะแม่นะแจ้งสีดำเข้ามาได้เลย ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีขาว แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกเช่นกันนะคะ สีขาวใส่เข้าวัดทำบุญค่ะแม่ผ้าไม่บางเลยนะสำหรับงานตัวนี้รุ่นนี้ผ้าไม่บางเลยค่ะแม่นะคะ สนใจรับสีขาวแจ้งสีขาวกับน้องแอดมินได้เลย ตัว ตัวทอหรือว่างานเลเซอร์จะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเหมือนกันทุกตัวค่ะ ต่อด้วยเลยสีฟ้าคือตัวที่ลูกใส่นะคะ แม่จ๋าปลายแขนก็จะเป็นงานเลเซอร์สวยมากนะคะ ตัวที่ลูกใส่ตัวนี้คือสีฟ้านะคะ แม่จ๋าแจ้งกับน้องแอดมินได้เลย ตามด้วยนะคะจะมีสีชมพู ชมพูตัวนี้หวานแหววน่ารักมากๆนะคะ แม่จ๋านี่เลยจะออกเป็นโทนชมพูอ่อนๆ ชมพูปนความแบบน่ารักสดใสค่ะนะคะ ตัวนี้สีชมพูนะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีกรม สีกรมเป็นสีที่ใส่คู่กับงานกางเกงได้ทุกสีทุกรุ่นทุกแบบนะคะ แม่จ๋าเนี่ยสีกรมเป็นสีที่แบบมองแล้วน่าใส่มากๆ ใส่ได้ทุกโอกาสเวลา ใส่ทำงานใส่ออกงานเข้าวัดทำบุญได้ทุกโอกาสจริงๆค่ะนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีกรมค่ะสำหรับงาน อี พี สองร้อยห้าสิบห้า นะคะ แม่จ๋าน้องแก้วมีเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน อยากได้สีไหนสีอะไรก็ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ Line แอดยกหูโทรศัพท์ Line แอดสะดวกทางไหนก็ไปทางนั้นได้เลยนะคะ แม่จ๋าร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ แล้วเรามีการลงคลิปในทุกๆวัน ขอให้แม่ๆนะคะ ที่สนใจสินค้าที่น้องแก้วรีวิว แจ้งนะคะ อี พี กับน้องแอดมินค่ะแม่ให้ถูกต้อง อย่างสินค้าตัวนี้คือ อี พี สองร้อยห้าสิบห้า ก็แจ้งสีกับน้องแอดมินได้เลย ก็จะมีสีดำ สีขาว สีฟ้าค่ะ ตามด้วยสีชมพู แล้วก็สีกรมมีด้วยกันทั้งหมด ห้า สี ราคาตัวละ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยค่ะ คุณแม่จ๋า แล้วก็มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะ เดี๋ยวน้องแก้วจะไปหางานสวยๆค่ะ งานเก๋ๆเพื่อมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ในทุกๆ อี พี แล้วอย่าลืมนะคะ แม่จ๋ากดถูกใจกด subscribe ค่ะ ให้กับช่องแม่บี Enjoy ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้ากราบสวัสดีจ้า